ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch History นะครับกับหนึ่งในตัวละครที่ผมคิดว่าเนื้อเรื่องน่าจะดราม่าที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือ Symmetra นั่นเอง แต่ทีนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับผมจะต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของ Symmetra นั้นถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกเลยก็คือ Backstory ซึ่งเป็นชีวิตของเธอนะครับว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะครับและส่วนที่2ก็คือในส่วนของ comic นะครับซึ่งความดราม่าจะไปอยู่ในส่วนของ comic เพราะงั้นวันนี้ที่ฟังเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรนะครับเอาไว้พอถึงวันที่เราได้แปล comic ให้ฟังเมื่อไหร่วันนั้นถึงจะเข้าใจนะ เอาละครับในเรื่องของ Symmetra เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของหลังจาก Omnicrisis ไปแล้วนะครับก็คือที่อินเดียนะครับ บ้านเมืองเสียหายมากนะครับผู้คนมากมายเนี่ยต้องไม่มีบ้านอยู่นะครับแล้วก็ มีเด็กและประชาชนไม่น้อยเลยครับที่กำลังตกอยู่ในความยากลำบาก ในตอนนั้นครับในพื้นที่ของอินเดียใต้ครับบริษัทที่มีชื่อว่า Vishka หรือว่า Vishka Corporation นะครับได้ผลักดันเทคโนโลยีใหม่ของพวกเขาครับซึ่งก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Hard Light หรือว่าการทำให้แสงกลายเป็นวัตถุขึ้นมาได้ โดยบริษัทนี้ครับตั้งใจที่จะสร้างเมืองขึ้นมาใหม่นะก็คือเมืองที่พังอยู่นะด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Hard Light นี้นะครับโดยที่เมืองนี้เนี่ยจะต้องสามารถดูแลตัวเองได้นะครับเมืองนี้ครับถูกเรียกว่ายูโทพาเอนะครับหรือว่ายูโทพาเอนะครับซึ่งก็มาจากคำว่ายูโทเปียซึ่งหมายถึงสวงสวรรค์นั่นแหละและแน่นอนครับบุคคลที่พวกเขาต้องการนั้นก็ต้องเป็นพวกของสถาปนิกนะครับเพื่อที่จะมาออกแบบถนนใหม่ออกแบบ บ้านเมืองใหม่นะครับแต่พวกเขากลับพบว่าสถาปนิกทั่วไปที่เขาเอามาเพื่อที่จะใช้เทคโนโลยี Hard Light เพื่อสร้างเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครๆก็สามารถทำได้ครับมันต้องมีทักษะชั้นสูงหรือว่ามีการฝึกฝนเฉพาะทางที่เยอะมากทีเดียว ผลที่ตามมาครับก็คือบริษัทนี้เนี่ยเริ่มจะมองหาเด็กนะครับเพื่อเอามาฝึกครับโดยที่มีเด็กแค่ไม่กี่คนเท่านั้นครับที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม และหนึ่งในเด็กที่ถูกคัดเลือกเข้ามาครับก็มีชื่อว่าซัตยาวาสวานินะครับถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดต้องขอโทษด้วยเพราะว่าไม่รู้ภาษาอินเดียนะครับ การคัดเลือกเนี่ยครับเรียกว่าดีก็ดีนะครับจะเรียกว่าแย่ก็แย่ครับคือซัตยาเนี่ยในช่วงเวลานั้นเธอกำลังยากจนและลำบากมากจากเมืองที่ถูกทำลายนะครับการที่เธอถูกคัดเลือกครับทำให้เธอนั้นได้ทำการฝึกนะครับแล้วก็ พ้นจากความยากจนตรงนั้นครับแต่นั่นก็หมายความว่าเธอจะไม่มีโอกาสได้กลับไปที่บ้านอีกเลย แต่ยังไงก็ตามครับเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าสัตยานี้ก็ยอมรับความโดดเดี่ยวนั้นครับแล้วก็ทำการขังตัวเองครับอยู่คนเดียวเรียนรู้และฝึกซ้อมอย่างหนัก และด้วยการฝึกฝนนั้นเองครับที่ทำให้เธอนั้นกลายเป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถมากที่สุดในการใช้เทคโนโลยี Hard Light นี้ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเจ้าเทคโนโลยี Hard Light นี้เนี่ยมันใช้ยากนะครับเพราะว่ามีความซับซ้อนมีขั้นตอนมากมายครับสิ่งที่สัตยาทำนะครับนั่นก็คือเขาลบความยุ่งยากวุ่นวายหลายขั้นตอนตรงนั้นทิ้งไปครับแล้วก็ใส่ความเรียบง่ายเข้าไปนะครับซึ่งสิ่งที่เธอใช้ครับก็คือท่วงท่านะครับหรือว่าลักษณะท่าทางในการใช้ Hard Light ที่มีความคล้ายกับการเต้นรำ หลังจากนั้นครับเซตย่าก็กลายเป็นสถาปนิกที่มีฝีมือที่สุดของบริษัทวิชกานะครับแต่ว่าบริษัทวิชกาเนี่ยเห็นว่า เซตย่าเนี่ยน่าจะทำอย่างอื่นให้กับบริษัทได้มากกว่านี้นะครับพวกเขาจึงได้ส่งเซตย่าเนี่ยไปทั่วโลกนะครับเพื่อทำภารกิจเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบริษัทนะครับในขณะที่ตัวของเธอเองเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นทำเพื่อโลกที่ดีกว่าโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันมีเรื่องของธุรกิจมีเรื่องผลประโยชน์แอบแฝงนะครับ และชื่อ codename ที่เซตย่าได้รับนะครับจากบริษัทก็คือชื่อ Symmetra หรือว่าที่เราเห็นกันในเกมนั่นแหละนะครับซึ่งชื่อของ Symmetra นั้นมาจากคำว่า symmetry นะครับที่แปลว่าสมมาตรครับ ซึ่งชื่อนี้ครับก็ตรงกับนิสัยของเธอครับเพราะว่าเธอนั้นกำลังคิดว่าโลกใบนี้เนี่ยมันสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงนะครับและเธอก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างครับที่จะทำให้โลกใบนี้นั้นกลับมาอยู่ในระเบียบตามที่เธอเห็นว่ามันควรจะเป็นครับ จบนะครับสำหรับเรื่องราวของ Symmetra นะครับ หวังว่าจะได้มาแปล comic ให้ฟังในเร็วๆนี้เพราะว่าในเรื่องส่วนใหญ่ของเธอที่น่าสนใจนะสำหรับผมนะครับอยู่ในส่วนของ comic มากกว่านะครับแต่ผมก็คงจะได้แปล comic หลังจากที่แปลประวัติทุกตัวละครครบแล้วก็รอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสุดท้ายครับฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์ก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ผมด้วยส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปครับเหมือนเดิมผมกลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ